นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
บทที่ห้า ถอยดีกว่า สนยกแก้วไวน์ขึ้นมาดื่มขณะฟังเรื่องราวความคับข้องหมองใจของนัตตี้หญิงสาวโทรมาหาจากนั้นก็ชวนเขาออกมารับประทานมื้อเย็นก็พอดีว่าที่นี่มีร้านอาหารชื่อดังสนจึงเสนอว่ามาที่โรงแรมนี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกันหลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยคนทั้งคู่ก็นั่งสนทนากันต่อเรื่องราวในมุ้งในบ้านในครอบครัวเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วแม้ว่าเขาจะไม่ได้เอ่ยปากผสมโรงด้วยหากแต่ก็รับฟังอยู่เงียบๆเท่านั้น หัวโบราณสุดๆไปเลยค่ะ พอนินทาครอบครัวแฟนเก่าจนเหนื่อยแล้วนัตตี้ก็ยกไวน์ขึ้นมาจิบแก้กระหายนัตตี้ไม่ได้มีเพื่อนสนิทเพราะหลังจากที่รู้จักกับพี่ภพเธอก็ติดตามเขามาโดยตลอดนัตตี้หวังจะฝากชีวิตเอาไว้ถึงขั้นเข้าไปช่วยงานในธุรกิจของเขาแต่แล้วกลับถูกครอบครัวของอีกฝ่ายกีดกันตลอดมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทนมาได้ยังไงตั้งหลายปีจะว่าโง่เหมือนควายก็ไม่ถูกนักเพราะควายเองมันก็ไม่ได้โง่แม้กระทั่งทำผิดควายก็ไม่เคยทำสักหน่อย แล้วนี่ภพมันทำยังไงติดต่อคุณมาบ้างหรือเปล่า สนถามหลังจากได้ฟังเรื่องของแม่ผัวลูกสะใภ้โชคดีบ้านของเขาไม่เป็นแบบนี้แต่มีพ่อสามีกับลูกสะใภ้แล้วพ่อผัวก็เหมือนจะรักวารีมากกว่าลูกชายของตนซะอีก อย่าไปพูดถึงเลยค่ะนัตตี้ออกมาแล้วและไม่คิดจะกลับไปอีกหรอก หญิงสาวว่าแล้วยกแก้วไวน์ขึ้นมาชนกับเขาก่อนจะขยับเข้าไปนั่งใกล้ชายหนุ่มฝ่ามือเรียวลูบไปยังขายาวที่ซ่อนมัดกล้ามเอาไว้ใต้ผ้าเนื้อดีหากว่านัตตี้จะสานสัมพันธ์กับใครสักคนเธอว่าสนคือตัวเลือกที่น่าหลงไหลสานสัมพันธ์ในที่นี้อาจจะหมายถึงตั้งแต่คู่นอนจนกระทั่งไปถึงคู่รัก ว่าแต่คุณเถอะฉันถามจริงๆนะตั้งแต่ที่เราเลิกกันมาคุณคบผู้หญิงบ้างไหมคะสน คุณคิดว่ายังไงล่ะ หมอสนยักไหล่จากนั้นก็ละเลียดไวน์เข้าปากสนเองก็เอาแต่ทำงานไหนเลยจะมีเวลาคิดเรื่องผู้หญิงจะว่าไปแล้วหากไม่รู้จักเขามาก่อนบางทีอาจจะคิดว่าเขาเป็นเกย์เขาก็ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงตั้งแต่กลับมาอยู่เมืองไทยนี่พวกพยาบาลชอบมองเขาจากนั้นก็พูดคุยกระซิบกระซาบกันผู้ชายหน้าหล่อหุ่นล่ำกล้ามโตแถมไม่เคยมีข่าวเรื่องผู้หญิงมันก็เป็นได้อยู่ไม่กี่อย่างหรอกหนึ่งในนั้นก็คือเขาอาจจะเป็นเกย์ นี่อย่าบอกนะคะว่าคุณยังไม่เคยคบใครน่ะ ชายหนุ่มยิ้มน้อยๆจากนั้นก็ก้มลงไปรินไวน์ลงแก้วทั้งสอง เรื่องนั้นช่างมันเถอะ คุณก็รู้ว่าผมช่างเลือก ผู้หญิงถ้าไม่ผ่านคุณสมบัติที่ผมตั้งใจเอาไว้ จ้างให้ผมก็ไม่มอง ยิ่งผู้หญิงที่เขาหาสนเพราะเงินด้วยแล้ว นั่นจะเป็นสิ่งแรกที่เขาตัดเจ้าหล่อนออกไปจากชีวิต สนไม่ชอบผู้หญิงหน้าเงิน แล้วชาตินี้คุณคิดว่าจะแต่งงานไหมคะสน ร่างสวยสมบูรณ์แบบของนัตตี้ขยับเข้าไปแนบชิดสนเรื่อยๆ น้ำหอมราคาแพง ผสมกับกลิ่นกายของสน นั้นทำให้สมองของนัตตี้คิดไปไกลมากแล้ว หึ อย่าพูดถึงเรื่องแต่งงานเลย สนตอบปัดออกไป คล้ายจะไม่ใส่ใจและไม่อยากพูดถึงมันต่อหน้านัตตี้ เขาปล่อยให้เจ้าหล่อนลูบไล้เนื้อตัวอยู่แบบนั้น แต่พอมือบางของอีกฝ่ายเลื่อนลงไปใต้เข็มขัดแล้ว สนก็พลันขยับออกมาจากร่างบางของอีกฝ่ายทันที คุณเมาแล้วละผมว่า ไวน์สี่ขวดตั้งอยู่บนโต๊ะ สนเองก็ดื่มเพลิน แล้วยิ่งนัตตี้เล่าเรื่องของหล่อน ก็ยิ่งทำให้อรรถรสในการดื่มเพิ่มมากขึ้น นานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ที่สนไม่ได้ผ่อนคลายแบบนี้ นัตตี้ไม่เมาค่ะ สนคะ สนขา มาเถอะ มาดื่มกันต่อนะคะ สนลุกขึ้นแล้วเรียกบริกรมาคิดเงิน เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อย เขาก็ประคองหญิงสาวออกจากห้องอาหารไป สนจองห้องสำหรับนอนที่นี่เอาไว้แล้ว เขาถึงได้บอกภรรยาที่เขาจะหาทางหย่าให้เร็วที่สุดว่า เขาจะไม่กลับบ้าน สนคะ มามะ มาหานัตตี้เถอะ ร่างเพรียวบางพยายามจะคว้าเอาอีกฝ่ายเอาไว้ วันนี้นัตตี้ต้องการเขาเหลือเกิน หล่อนพยายามจะลุกขึ้น แล้วก็คว้านายแพทย์หนุ่มเอาไว้ทว่าเขาก็ดันร่างให้เธอนอนลงไปสักก่อน สน อย่าใจร้ายกับนัตตี้นักเลยค่ะ ชายหนุ่มยิ้มแล้วส่ายศีรษะ เขาเข้าห้องน้ำชำระร่างกายของตนเอง ก่อนจะออกมาในชุดเสื้อคลุมสีขาว ดวงตาคู่คมมองเพื่อนร่วมห้องที่หลับไปแล้ว อันที่จริงว่าจะนอนสบายๆ แบบไม่มีใครมากวนสักคืน นอนให้มันเต็มอิ่ม ให้สมกับที่ทำงานติดต่อกันมานานไม่รู้กี่เดือนต่อกี่เดือน ครั้นจะเปิดห้องใหม่ทางพนักงานก็แจ้งมาว่ามันเต็มหมดแล้ว ครั้นจะให้นัตตี้ขับรถกลับบ้านเอง เขาก็คิดว่าอาจจะต้องลำบากไปเยี่ยมอีกฝ่ายที่โรงพยาบาลอีก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจพาเธอมานอนที่นี่ด้วย แล้วผมจะนอนตรงไหนกันล่ะทีนี้ เฮ้อ เมื่อวานตื่นมาด้วยความสดชื่น ทว่ามาในวันนี้ วารียังไม่ได้นอนซะด้วยซ้ำ เธอเอาแต่คิดถึงภาพของชายหญิงเมื่อคืนคนทั้งคู่แนบชิดกันราวกับว่าเป็นคู่รัก เธอไม่เคยรู้เรื่องของสนมากนัก เขาไม่ค่อยโพสต์อะไรลงสื่อโซเชียลของตน มีเมื่อคืนนี้แหละที่เขาโพสต์รูปนั้นลง คล้ายต้องการจะอวดกับเธอ เมื่อคืนคงเร่าร้อนกันน่าดูสินะ มาเจอแบบนี้จากที่ตั้งใจว่าจะทำให้เขารัก วารีขอถอยแบบกูไม่กลับ ถ้าเขาร้าย เขาว่า เขาพูดแบบนั้นก็พอทนอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเรื่องนอกกายนอกใจเธอขึ้นมา วารีเองก็ไม่ไหว เธอเห็นตัวอย่างมาแล้วในตอนของพ่อกับแม่ พ่อของเธอมีบ้านเล็กบ้านน้อย ไม่เคยสนใจครอบครัวมาตั้งแต่จำความได้ ผู้ชายแบบนั้น วารีไม่เคยคิดจะเอามาทำพัน สำหรับสนในตอนแรก เขาก็แค่ร้ายกาจ แต่ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงมาก่อนเลย ดังนั้นวารีจึงกล้าที่จะเอาตัวเองมาเสี่ยง แต่เมื่อเจอว่าสนเองก็อาจจะเป็นเหมือนบิดาของตน ดังนั้นวารีคนนี้จึงขอถอยยาวๆไปเลย เสียงก๊อกแก๊กที่หน้าประตูบ้านพักเรียกความสนใจของวารี เธอมองเวลาที่บ่งบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าแล้ว คงหนักน่าดูสินะคะคุณสน วารีลุกขึ้นแล้วไปเปิดประตูให้อีกฝ่าย ทำใบหน้าให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด เดี๋ยวเขาจะได้ใจว่าเมียแต่งคนนี้กำลังคิดกังวลเรื่องที่เขาหายไปทั้งคืน แต่ครั้นวารีเปิดประตูออกมา เธอก็เจอเข้ากับพนักงานของโรงแรม พอดีคุณผู้ชายที่มากับคุณหญิงฝากโน้ตมาให้ครับ วารีรับกระดาษมาแบบงงๆ ก่อนจะมองข้อความในกระดาษที่เขียนว่า พอดีมีธุระต่อ เจอกันวันกลับเลยนะ แล้วอย่าแล่นเอาเรื่องที่ฉันไม่อยู่กับเธอในวันฮันนีมูนไปบอกท่านไผ่ล่ะ ไม่งั้นเจอดีแน่ แค่ได้อ่านข้อความ น้ำตาของวารีก็พังคลืนลงมาแล้ว อ๋อ แค่เมื่อคืนยังไม่พอใช่ไหม มาตอนนี้ยังไม่เกรงกลัวว่าบิดาจะรู้ว่าตัวเองแหกคอก มาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กับเธอ ทว่ากลับไปอยู่ข้างนอกกับคนอื่น ที่เธอขอแยกบ้านพัก เขากลับบอกว่าเกรงว่าบิดาจะว่าเอา แต่พอมาเจอผู้หญิงเท่านั้นแหละ ความเกรงกลัวที่สนเคยบอก กลับหายไปหมดไม่มีเหลือเลย วารีเดินกลับเข้ามาในห้องแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือ เธอโทรหาเขา กลายเป็นว่าติดต่อไม่ได้ คล้ายเขาปิดโทรศัพท์มือถือหนีหน้ากันไปซะอย่างนั้น พอเข้าไปใน account โซเชียลมีเดีย กลับไม่พบอะไรเพิ่มเติมนอกจากโพสต์ของเมื่อคืน หึ ของแบบนี้ใครเขาจะกล้าเปิดเผยกันล่ะ ป่านนี้ก็คงพากันไปกินในที่ลับ แบบบันเทิงเริงใจกันแล้วมั้ง ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่บอก เอาเป็นว่าต่างคนต่างหาความสุขให้ตัวเองก็แล้วกันนะคะ วารีพิมพ์ข้อความตอบกลับพร้อมน้ำตาที่หล่นลงเปื้อนหน้าจอมือถือ เธอเสียใจ เขาทำแบบนี้ได้หรอ มาฮันนีมูนแต่ไปกับผู้หญิงอื่น แล้วปล่อยคนเป็นเมียเอาไว้เพียงลำพัง แถมยังไม่เป็นลูกผู้ชายอีก เขาปกปิดความลับ ไม่ยอมบอกกันตรงๆ วารีน้อยใจอีกฝ่าย เธอเดินไปนั่งลงบนโซฟา จากนั้นก็ฟุบหน้าร่ำไห้ ร่างบางสะอื้นออกมาด้วยความขมขื่นในหัวใจทั้งที่รู้ว่าเขาไม่รักก็ยังจะมั่นหน้ามั่นใจว่าอยากจะขอลองสักครั้งอีกเพราะอย่างน้อยในตอนนั้นก็คิดว่าเขาไม่เคยมีปัญหาเรื่องของผู้หญิงทว่ามาเจอสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้วารีกลับต้องพ่ายแพ้อย่างหมดคราบเขาไม่รักยังไม่พอแต่ทว่าเหมือนจะท้าทายด้วยการสวมเขาให้เธออีก รักได้ วันหนึ่งฉันก็จะเลิกรักคุณได้เหมือนกัน วารีสัญญากับตัวเองว่าจะพยายามตัดใจจากเขาให้ได้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพอกันทีสำหรับความฝันลมๆล้างๆสำหรับรักแรกของเธอในวัยมัธยมเรื่องเพ้อฝันแบบนั้นมันคงไม่มีวันเป็นจริงหรอกว่าแล้วคนที่น้อยใจรักสามีเพียงข้างเดียวก็หยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมาปาดน้ำตาให้กับตัวเองเจ้าน้ำตาก็ไหลออกมาไม่ยอมหยุดพอคิดไปถึงว่าตัวเองทุ่มเทแค่ไหนสำหรับงานแต่งที่จัดขึ้นวารีก็เสียใจขึ้นมาอีกครั้งไหนจะแผนการต่างๆที่เตรียมเอาไว้เพื่อมัดใจเขาทุกอย่างพังทลายลงไปในพริบตาผู้หญิงที่ชื่อว่าวารีคนนั้นช่างไร้เดียงสาเหลือเกินแต่สำหรับวารีในตอนนี้ คงไม่มีอีกแล้วล่ะ หลังจากที่ร้องไห้ติดต่อกันยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ถึงเวลาที่วารีต้องเดินหน้าต่อสักทีหญิงสาวเข้าห้องน้ำแล้วจัดการตัวเองใหม่ออกมาจากบ้านพักแล้วไปเที่ยวเพื่อให้ลืมความเจ็บปวดเขาไม่เห็นค่าเขาไม่รักก็ไม่จำเป็นต้องไปฟูมฟายร้องไห้เสียใจมากมายแม้จะเจ็บในหัวใจแต่เธอก็ควรจะรักตัวเองแล้วก็เดินหน้าต่อไปต่างหาก วารีมาหาอะไรทานที่ห้องอาหารจีนของโรงแรมหญิงสาวสวมชุดเดรสสีหวานแต่งหน้าทำผมเรื่องอะไรจะต้องทำตัวโทรมให้น่าสงสารล่ะจริงอยู่เธอยอมรับว่าคิดสั้นที่หลงรักเขาแต่เธอเองก็รักตัวเองเช่นกันดังนั้นหลังจากนี้ก็แค่รอวันหย่าส่วนจะเป็นตอนไหนก็เอาไว้คิดอีกทีแน่นอนว่ามันปุบปับหย่าไม่ได้ในทันทีหรอกเพราะเรื่องนี้วารีเคยรับปากกับท่านไผ่เอาไว้แล้วถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้กะเกณฑ์เวลาหากแต่ท่านก็บอกเอาไว้เหมือนกันว่าถ้าไม่ไหวก็แค่แยกทางกัน คุณพนักงานคะสั่งอาหารหน่อยค่ะ วารีเรียกพนักงานเข้ามาสั่งอาหารรู้สึกหิวเหลือเกินหวังว่าวันนี้จะได้กินอย่างมีความสุขสักทีก็แล้วกันในระหว่างที่นั่งรออาหารอยู่นั้นหูของวารีก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ไหนวันนั้นเกิดเรื่องอะไรเล่ามาจากเธอจ๋าเล่ามาให้หมด เป็นเสียงของโต๊ะข้างเคียงที่อยู่ไม่ไกลจากโต๊ะของเธอมากนักพวกเขาน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันกับเธอไม่มีผิด โอ้ยฉันละตื่นเต้นเหลือเกินเธอจ๋าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นศึกแย่งผู้หญิงกัน เออใช่ไหมเห็นข่าวดังไปทั่วโรงแรมเลยนะ คนทั้งกลุ่มยังคงเมาส์กันสนุกปาก เล่ามาสักทีเถอะน่าคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์บอกอยากจะรู้ใจจะขาดอยู่แล้ว โอ้ยสาวเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะก็ที่ฉันขอตัวพวกแกขึ้นมานอนก่อนเพราะเป็นเมนใช่ไหมมาถึงชั้นพักก็เจอผู้ชายสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่คนหนึ่งหล่อหล่อมากสวมแค่ชุดคลุมเองขานี้ยาวสูงใหญ่ยังกับคนผิวขาวหน้ายังกับพระเอกลูกครึ่งนะแกอีกคนหนึ่งก็หล่อนะแต่ว่าน้อยกว่าคนแรกนิดนึงอะคนที่ใส่เสื้อคลุมโรงแรมชื่อสนอะไรนี่แหละอีกคนอืมชื่อภพทะเลาะกันประมาณว่าคนที่ชื่อสนนะแกพาเมียคุณภพเข้ามาแล้วคนชื่อภพมาตามเมียตัวเองฉันก็แบบด้วยความสอดรู้ใช่ปะก็เลยทำทีเข้าห้องแต่ว่าแง้มประตูเอาไว้ด้วยทะเลาะกันเหมือนฟ้าจะถล่มลงมานะแกคนชื่อสนพยายามบอกให้อีกฝ่ายใจเย็นแต่คนชื่อภพเหมือนจะเมามากอยากจะต่อยกันท่าเดียวเอาไปเอามาพอได้ลงไม้ลงมือกันจริงๆแก ต่อยกันหนุบหนับเลยแต่คนหล่อที่ชื่อสนได้ต่อยมากกว่าแล้วคราวนี้พอคนชื่อภพสู้ไม่ไหวเขาก็เลยชักปืนออกมาแก วายแล้วยังไงแกดูต่อเปล่า เพื่อนสาวถามด้วยความอยากรู้ความสอดรู้สอดเห็นเป็นเหตุจริงๆอ๋อก็ต่อนะมามามาฟังต่อพอควักปืนออกมาก็แบบชุลมุนน่ะแกเหมือนในหนังเลยแกเอ้ยแย่งปืนกันใครเสียจังหวะฉันคิดว่าโดนปังเขาแน่ๆเลยแล้วตอนนั้นน่ะนะคนหล่อที่ชื่อสนก็แย่งปืนมาได้เขาตวัดเท้าเข้าหัวอิตาภพสลบคาตีนไปเลยแกฉันนี่แบบแม่เจ้าคนหล่อของฉันเฮ้ยรอดไปที หล่อแต่เอาเมียเขามาล่อเนี่ยนะ โธ่แกเขาอาจจะแบบว่าชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขหรือเปล่า เอออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แล้วก็หลังจากนั้นนะนายภพก็สลบเหมือดไปเลยแล้วคนก็เริ่มออกมาจากห้องแกพอไม่นานนักพนักงานโรงแรมก็ช่วยกันแบกอีตาภพออกไปแล้วเป็นชั่วโมงมั้งคุณคนหล่อก็ออกมากับผู้หญิงแกสวยมากน่าจะเป็นเมียของอีตาภพอะไรนั่นแหละถึงว่าสิแย่งกันผู้หญิงอะไรสวยตั้งแต่ฝ่าเท้ายันผมเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละแก วารีได้ฟังถึงกับยกมือขึ้นมากุมหน้าอกของตนนี่คุณสนมีเรื่องกับสามีของผู้หญิงคนนั้นหรอกเหรอนี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่กลับมาหรือเปล่านะใจหนึ่งก็นึกเป็นห่วงแต่อีกใจก็รู้สึกว่าสมควรแล้วล่ะเขาน่าจะฉลาดนะทำไมถึงไปยุ่งกับคนมีเจ้าของกันนี่ถือว่าโชคดีแล้วที่ไม่ถูกยิงเข้าให้ เมื่ออาหารมาถึง วารีก็รับประทานอาหารต่อ ก่อนจะคอยเงี่ยหูฟังคนกลุ่มนั้นว่าจะเมาอะไรกันอีก ต่อจากนั้นก็มีแค่ว่าคุณสนเช็คเอาท์แล้วก็พาผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถ ขับออกไปจากโรงแรม หลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อย วารีก็เดินออกเที่ยว ใจมันคอยเป็นห่วงอีกฝ่าย จึงต้องพยายามโทรถามไทย แต่ก็ยังเหมือนเดิม คือโทรศัพท์มือถือของเขายังติดต่อไม่ได้ ก็ในเมื่อเขาปิดการสื่อสาร นั่นก็คงหมายความว่า สนไม่อยากให้ใครไปรบกวน ดังนั้นในฐานะของผู้หญิงที่เขาไม่รัก วารีไม่มีเหตุผลเลยที่จะไปก้าวก่ายเรื่องของสามี อย่างไรเสีย ก็ตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วว่าจะหย่าจากเขา วารีลงจากรถที่ท่านไผ่จัดเอาไว้ให้ เธอมาเดินตลาดหาของอร่อยทาน ในระหว่างนั้นเองที่กำลังจะเดินเข้าไปในร้านขนมหวาน ห่างตาของวารีก็พบผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขากำลังจะข้ามถนนโดยไม่ดูรถ และรถหลายคันกำลังจะวิ่งมาด้วยความเร็ว ชายหนุ่มคนนั้นก้าวขาข้ามถนนไปแล้ว และจู่ๆร่างกายมันก็เป็นไปตามกลไกอัตโนมัติ วารีวิ่งเข้าไปหา ฉุดแขนของเขาสุดแรงเกิด จนกระทั่งผู้ชายคนนั้นหันมา แล้วก็ล้มทับเธอ โอ๊ย วารีถึงกับร้องออกมาเสียงดัง เพราะร่างสูงทิ้งน้ำหนักลงบนตัวของเธอเสียเต็มแรง กลิ่นของแอลกอฮอล์คละคลุ้งไปทั่ว คุณวารีเป็นอะไรหรือเปล่าครับ คนขับรถรีบวิ่งลงมาช่วยดึงผู้ชายคนนั้นออกไป ศีรษะของเขากระแทกกับพื้นถนนอย่างแรง จนกระทั่งมันแตกเลือดไหลอาบออกมา ร่างสูงสลบไปในทันทีทันใด ตายจริง ต้องพาเขาไปโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะ วารีบอกกับคนขับรถ หยิบกระเป๋าสตางค์ของผู้ชายที่ตัวเองช่วยเอาไว้ออกมา ในบัตรประชาชนมีชื่อของเขา พิภพ อนันตกุล
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ